คีย์สำคัญวันนี้นะคะ ที่หน่อยอยากจะให้ทุกคนนะคะตระหนักรู้ว่าคุณเนี่ยมีพลังวิเศษในตัวเองนั่นก็คือ power of choice นั่นเองนะคะหรือว่าพลังแห่งการเลือกนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะคุณเคยได้ยินคำกล่าวนี้ไหมคะที่ว่าแม้คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกได้ที่จะเป็นนะคะนั่นก็คือการเลือกนั่นแหละนะคะ พลังแห่งการเลือกว่าคุณจะเป็นอะไร คุณอยากจะเป็นคนที่อ่ะนะคะมีมีดวงดีด้านความรักนะคะ หรือว่าเป็นคนที่โชคดีนะคะ เป็นคนที่ เห็นอะไรนะคะใครก็ก็รักนะคะ หรือว่าทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะ อยากเป็นคนแบบนี้ไหมนะคะ นั่นคือการตัดสินใจเลือกของคุณนะคะ แต่บางคนก็ยังมีขัดแย้งนะคะว่า ไม่ได้นะคะ ฉันเกิดมาในต้นทุนที่ไม่ดี ฉันไม่สามารถที่จะเลือกคนรอบข้างได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเลือกคู่ชีวิตได้ใช่ไหมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ แม้กระทั่งคนรอบข้างนะคะ คุณสามารถเลือกได้นะคะ เลือกอะไรนะคะ เลือกที่จะตอบโต้ก็ได้อะสมมุติว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ยบางคนอาจจะเป็นคนลบๆใช่ไหมล่ะนะคะ แต่แทนที่คุณจะตอบสนองนะคะ ในสิ่งที่คนอื่นเขาพูดมาให้คุณนะคะ หรือว่ากระทำกับคุณนะคะ คุณก็อาจจะเลือกว่าฉันจะตอบโต้ยังไง หรือว่าฉันจะอยู่ในจุดจุดนั้นไหมนะคะ เราเป็นคนเลือกทั้งนั้นนะคะ และจำไว้อย่างหนึ่งว่าเรากำลังเลือกทุกขณะนะคะ ไม่ว่าเราจะคิดนะคะ หรือว่าตอบโต้นะคะ มีปฏินะคะกริยากับใครก็ตาม เรากำลังเลือกที่จะเป็นแบบนั้น ที่จะทำแบบนั้นนะคะ ยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งเช่นก็ได้นะคะ สมมติ การเสพสื่อเหมือนกันนะคะ การฟังข้อมูลนะคะ คุณเองก็เป็นคนที่เลือกนะคะะสมมุติว่าวันนี้นะคะ คุณเปิดไปดูฟีดข่าวนะคะ เรื่องอะไรที่มันลบๆนะคะ หรือว่าละครนะคะ น้ำเน่าที่มีค่านิยมผิดๆที่แบบว่ามี มีเขาเรียกว่าอะไรอะนะคะ มีชู้นะคะ มี เมียที่สองที่สามที่สี่นะคะ เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ คุณก็กำลังเลือกข้อมูลชุดนี้เข้าสู่ชีวิตของคุณนะคะ แล้วเชื่อไหมคะ มันกำลังดึงดูดนะคะ คุณกำลังคิด คุณกำลังจินตนาการไปในถึงสิ่งที่คุณกำลังเสพอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ แม้กระทั่งสื่อที่เรากำลังดูเนี่ยเราก็กำลังเลือกเสพนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกในสิ่งที่ดีนะคะ ให้กับชีวิตของเรา เพราะสุดท้ายแล้วมันกำลังส่งผลนะคะ ให้กับชีวิต เพราะว่าอะไร สุดท้ายสิ่งที่เราเลือกนะคะ เราจะต้องเป็นคนรับผิดชอบนะคะ ชีวิตของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรที่เราเลือก เรากำลังจะได้รับผลในสิ่งที่เราเลือกนะคะ ทุกอย่างไม่มีข้อยกเว้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ในเมื่อพลังแห่งการเลือกนะคะ มันรุนแรงขนาดนี้ ถ้าทุกคนตระหนักรู้นะคะ เราจะค่อยๆละเอียดนะคะ คิดก่อนนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเรานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครสนใจก็ติดตามเพจนี้ได้นะคะ โค้ชนิดหน่อย Relationship Expert นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ